เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยนะครับ พาคุณผู้ชมไปที่กาดทุ่งเกวียนจังหวัดลำปาง นี่เป็นตลาดในการซื้อขายสินค้าพื้นเมืองที่ภาคเหนือ ที่หลายคนก็มักจะไปซื้อหาสินค้ารวมไปถึงของกินของฝาก เพราะว่าอยู่บนเส้นทางสายหลักระหว่างเชียงใหม่กับจังหวัดลำปางนะครับ ช่วงที่ผ่านมาสถานการณ์ค่อนข้างเงียบเหงานะครับ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทีนี้พอผ่อนคลายมาตรการกันแล้ว บรรยากาศมันพอจะกลับมาคึกคักบ้างหรือยัง วันนี้คุณปัดเสรีรักษ์จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าที่นั่นครับ
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตลาดทุ่งเกวียนครับหนึ่งในตลาดขายของฝากที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดลำปางและเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับในการซื้อของฝากกลับไปยังภูมิลำเนาซึ่งเราจะมาชมกันนะครับว่าวันนี้บรรยากาศภายในตลาดเป็นอย่างไรหลังการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ลดลงนะครับเราจะไปคุยกับพ่อค้าแม่ค้ากันครับ ร้านค้าในตลาดทุ่งเกวียนอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางยังคงเปิดให้บริการเพื่อขายสินค้าให้กับนักท่องเที่ยวตามปกติ แม้ว่าที่ผ่านมาจำนวนนักท่องเที่ยวที่มาซื้อสินค้าจะไม่ค่อยมากนัก จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ปัจจุบันหลังประกาศให้โควิด สิบเก้า เป็นโรคประจำถิ่นก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวเข้ามาซื้อสินค้าเพิ่มขึ้น เช่นเดียวกับนักท่องเที่ยวรายนี้ที่จะแวะซื้อสินค้าทุกครั้งที่มีโอกาสขึ้นมาเที่ยวทางภาคเหนือ และแวะมาซื้อพวกน้ำพริกหนุ่มแคบหมูเพื่อกลับไปฝากครอบครัว รวมไปถึงต้องการช่วยพ่อค้าแม่ค้าให้มีกำลังใจในการประกอบอาชีพต่อไป
ยังไงบ้างส่วนใหญ่
ก็ส่วนมากก็จะแวะ ขากลับก็จะซื้อพวกของฝาก พวกแคบหมู น้ำพริกหนุ่ม อะไรพวกเนี้ย
ครับ
มาดู ติดไม้ติดมือไปฝากคนที่บ้าน อะไรเงี้ย
อ่า
ครับผม
เพราะปกติเวลาเราจะแวะที่นี่เราจะขึ้นไปทางเหนือกันมาก่อนแล้วก็มาแวะขากลับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ต้องแวะขากลับ แวะขาลง
อ๋อ
อ่า ขาลงเราก็แวะซื้อ เราก็กลับบ้าน ครับ
แวะบ่อยไหมครับพี่
ก็ถ้าขึ้นเชียงใหม่สายเหนือนี่ก็แวะประจำเลย ครับ
แม่ค้าที่นี่เล่าว่าที่ผ่านมาตลาดแห่งนี้ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ไม่สามารถขายสินค้าได้มานานกว่า สอง ปี รู้สึกดีใจที่โควิดถูกประกาศเป็นโรคประจำถิ่นซึ่งจะทำให้สามารถกลับมาค้าขายได้อีกครั้ง เพราะตลาดแห่งนี้ส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายจะเป็นคนไทยที่มาเลือกซื้อสินค้า
อยากเชิญชวนให้มาเที่ยวก็ให้มาเที่ยวน่ะค่ะ มาเถอะ มาเยอะ ๆ เลย <chuckles> ก็แบบว่ามาพักผ่อนบ้าง ถ้าน้ำมันลงอีกหน่อยคงลง ลงก็มาเที่ยวกันเยอะๆ
อืม
ค่ะ
อย่างน้อยช่วยกระจายรายได้กันหน่อยเนาะ
กระจายรายได้ เพราะตลาดก็เยอะเหลือเกิน แม่ค้าเยอะ ตลาดเยอะ ของเยอะ แต่ว่าไม่มีคนซื้อ <chuckles>
อืมถ้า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 เราจะฝากถึงอ่าหน่วยงานหรือว่ารัฐบาลน่ะอยากให้เขาดำเนินการช่วยแก้ไขปัญหาด้านไหนไหม
ค่ะ ด้านไหนก็กระตุ้น กระตุ้นการท่องเที่ยวเถอะค่ะ
อืม
เพราะว่าแม่ค้าก็ต้องอาศัยนักท่องเที่ยวอะเนาะ
เออดี เพราะว่าช่วงก่อนปีปีนั้นมาก็พอเงียบเนาะปีโลกนี้ปีนี้ยังว่าพอได้ขายเนาะเพิ่นยังปิดกลับมาปีแล้วนี่เปิดปิดกาดกัน
อืม โควิด
เออโควิด บางคนก็ตั้งหน้าได้ขาย
ข้างหลังไม่ได้ขาย
ตั้งหลังนี่ปิดหมด เออนั่นน่ะ เป็นเจี๊ยะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มดูคึกคักขึ้นมาหน่อยนึง
เออบอนพอได้ขายได้พ่องเนี่ย
ตลาดทุ่งเกวียนอยู่ริมทางหลวงแผ่นดินสายเชียงใหม่ลำปางในอำเภอห้างฉัตร เป็นตลาดสินค้าพื้นเมืองภาคเหนือขนาดใหญ่ นับได้ว่าเป็นจุดสุดท้ายในการเลือกซื้อสินค้าและอาหารพื้นเมืองของนักท่องเที่ยวก่อนเดินทางกลับ เดิมตลาดนี้เน้นขายอาหารป่าทั้งพืชและสัตว์ ต่อมายกเลิกและเปลี่ยนเป็นสินค้าท้องถิ่นทั่วไป มีทั้งร้านเซรามิกของดีเมืองลำปาง เสื้อผ้าพื้นเมือง อาหาร เช่นไส้อั่ว น้ำพริก และแคบหมู ปัด ศิริรักษ์ ThaiPBS รายงาน